ใครบอกชอบฉัน คนนั้นจะต้องตาย
เราชอบเธอนะ
แต่เราชอบเธอมากกว่ามันนะ
ชิบหายละ เฮ้ย เธอ เธอ เฮ้ยเธอ ทำไมชีวิตฉันถึงอาภัพขนาดนี้นะ ใครบอกชอบฉันก็ไม่รอดสักคน หรือว่าฉันควรทำบุญกับขอทาน เพื่อที่คำสาปจะได้หายไป อ่ะ ฉันให้หนึ่งร้อยนะ
เออ
นี่นายเป็นใบ้เหรอ เป็นใบ้เท่ากับพูดไม่ได้ ฉันรู้แล้ว
อ้วอ้ว
ก็นายพูดไม่ได้ ถ้านายบอกชอบฉัน นายก็จะไม่ตายไง
ผู้หญิงอ่องอ่ะอ่ะ
จะว่าไปก็หล่อเหมือนกันนะ เอาไปอาบน้ำแปรงโฉมสักหน่อย ก็น่าจะเป็นผู้เป็นคนขึ้น ฉันเกลียดบอส ฉันอยากให้บอสหายไป ฉันจะทำให้บอสบอกชอบฉันให้ได้ <coughs> บอสมีอะไรเหรอคะ
คือว่า
บอสจะบอกชอบฉันเหรอคะ โยนไปขนาดนี้ไม่บอกชอบก็ให้มันรู้ไป
เป็นบ้าอะไรของเธอยายนิว หลงตัวเองมากไปหรือไง
อุ้ย แล้วบอสมาหาฉันมีธุระอะไรเหรอคะ
คุณแม่ฉันซื้อมาฝากเธอ ไม่รู้ว่าคุณแม่ของฉันเนี่ย จะเอ็นดูอะไรเธอนักหนา
คุณแม่คุณเอ็นดูฉัน แล้วบอสไม่ชอบฉันบ้างเหรอคะ
สติสตังค์เนี่ยไปหมดแล้วหรือไงฮะพูดออกมาได้ยังไง มันน่า
บอส นิวเจ็บนะคะ
ฉันเกลียดเธอเยนิว จำใส่กะลาหัวตัวเองไว้ว่าเธอ ไม่มีวันคู่ควรกับฉัน
โอ๊ย โถเว้ยอีคนที่เกลียดนี่ก็ตายยากชิบหาย
โอ้ย หอมจังเว้ยจะบ้า นี่เราหยุดยิ้มไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยเจ็บ จะบ้ากันละมั้ง เราไม่มีทางชอบผู้หญิงแบบนั้นหรอกไม่มีทาง ไม่มีทาง
โอ้ย พูดไม่ได้ก็ขยันพูดอีกเนาะ
อ่ะเออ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 
เออคุณนิวครับ คือผมมีเรื่องจะสารภาพกับคุณนิว
อย่านะ
คือว่าผมชอบ
ฉันมีแฟนแล้วนะคะ อย่าพูดแบบนี้ต่อหน้าแฟนฉันเลยค่ะ
ทุย มีแฟนเป็นใบ้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะไอ้ยังว่าหัวหัก
นี่ คุณมีแฟนแล้วเหรอ
เออไม่ใช่นะคะ เขาไม่ใช่แฟนฉัน ที่ฉันนำไปอ่ะฉันมีเหตุผลนะคะ คือกบก็แค่ไม้กันหมาค่ะ
นี่ เราดีใจทำไมวะเนี่ย บ้าเอ้ย
กบเดี๋ยวก่อนสิกบ กบกุ๊ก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 ออกมาเถอะฉันมาหาแล้ว ฉันขอโทษนะที่พูดแบบนั้นน่ะ ฉันจำเป็นจริงๆ
อ่า
คือฉันเกลียดบอสอ่ะเขาชอบเอาเปรียบพนักงานฉันอยากให้เขาบอกชอบฉัน
เออเออ
ก็คือคือฉันมีคำสาปอ่ะถ้าใครบอกชอบฉันคนนั้นจะต้องตาย
เรื่องนั้นอ่ะฉันรู้แล้วล่ะ
เอ้า นี่กบพูดได้เหรอ
จริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นบ้าอย่างที่คุณคิดหรอก
กบกี้
มึงไปชอบผู้หญิงแบบมันได้ไงวะผู้หญิงที่อยากจะกำจัดคนอื่นด้วยวิธีสกปรก
มึงเข้าใกล้นิว ช่วยตามสืบเรื่องของนิวให้กูหน่อยดิ
มึงชอบผู้หญิงคนนั้นมากเลยเหรอ
จะบ้า พูดแล้วมันก็หยุดยิ้มไม่ได้
เลว พวกนายหลอกฉัน
เธอต่างหากที่เลว ทำให้ผู้อื่น โดยเจตนา
เธออย่ามาด่าเพื่อนฉันแบบนั้นนะ